เธอเนี่ยในนั้นมีบ้านเล็กๆในซอยลึกลับด้วย เราเหมือนคนบ้าเราทุบบ้านทิ้งเลยเพื่อที่จะมาใช้พื้นที่ที่เป็นตาบอดด้านหลังและสร้างร้านขึ้นมา เราคืออัญมณีที่ซ่อนอยู่
มณี ที่
ฉะนั้นหมายความว่าคนที่ตามหาเท่านั้นถึงจะเจอ
บ้านเล็กๆในซอยลึกลับ hidden gem บางคนอาจจะดูว่าลึกลับนะ แต่สำหรับผมเรียกว่าคาดไม่ถึงจะดีกว่า คาดไม่ถึงว่าจะมีสีสันขนาดนี้ ดูสิ มีสีสันตั้งแต่ทางเดินเข้าเลยนะ และพอเดินต่อไป เราก็จะได้พบกับ บ้านเล็กๆที่อยู่ในสวน ที่มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น ยิ่งเข้ามาในช่วงหน้าฝนหลังจากฝนตกใหม่ๆแล้วก็ สดชื่นจริงๆบ้านเล็กๆที่ข้างๆจะมีบ้านที่เล็กกว่าของแมว7ชีวิต ที่บางตัวใช้ชีวิตให้หมดไปกับการนอน แต่บางตัวก็พร้อมออกไปต้อนรับแขกที่มาเยือนที่นี่
คือในวันที่เราตั้งใจว่าเราต้องหาชื่อร้านและพอเราจะทำร้านกาแฟแล้วอะ
อืม
ด้วยทางเข้ามันอธิบายยากมันไม่ใช่ทั้งซอกไม่ใช่ทั้งซอยมันคือบ้านหลังนึงที่โดนทุบทิ้งข้างล่างเราเหมือนคนบ้าเราทุบบ้านทิ้งเลยเพื่อที่จะมาใช้พื้นที่ที่เป็นตาบอดด้านหลังและสร้างร้านขึ้นมา
อืม เออ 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 เออ
ก็ตอนนั้นคุยกับแฟนอยู่ที่เชียงใหม่อะแล้วเราก็อธิษฐานในใจว่าเราอยากได้ชื่อร้านอะแต่เราไม่รู้จะตั้งอะไรเพราะจริงๆตามหลักการตลาดเนาะสั้นกระชับได้ใจความรู้ว่าเป็นร้านอะไรบ้านเล็กๆในซอยลึกลับ
อืม อืม
hidden gem ไม่มีคำว่ากาแฟแม้แต่คำเดียวแต่ว่าวันนั้นที่เราถกกันอยู่ว่าจะเอาชื่ออะไรอะ เราหันไปเห็นไปในซอยวัดเจ็ดยอดแล้วมันมีบ้านหลังนึงแล้วเห็นแสงวิ่งวิ่งขึ้นมาเลยมันประหลาดมากแล้วเราก็พูดกับแฟนเธอเนี่ยในนั้นมีบ้านเล็กๆในซอยลึกลับด้วยแฟนก็หันกลับมาเอาชื่อนี้ใช่ชอบคำนี้ฉะนั้นแล้วมันก็เป็นอะไรที่ทัชใจเราโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจว่าบ้านเราคือสิ่งลึกลับนะแต่ว่า
ชอบคำนี้ อืม
มันเป็นมันคือมันทัชโดยปาฏิหาริย์ว่าอย่างนั้นดีกว่าส่วนคำว่า hidden gem อะครับมันมาจากเพื่อนแม่เป็นคนสเปน เขาบอกว่าเขามาเที่ยวที่นี่แล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยเหมือน
อืม
hidden gem เลยเราก็ถามเพราะว่าเราอยู่ใกล้ตลาดพลอยเหรอเหมือนพลอยเหรอบอกไปเปล่า
เป็นอัน
ในนัยยะของฝรั่งเราคืออัญมณีที่ซ่อนอยู่
มณี ที่
ฉะนั้นหมายความว่าคนที่ตามหาเท่านั้นถึงจะเจอฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นชื่อร้านยาวๆบ้านเล็กๆในซอยลึกลับ
อืม
hidden gem ครับ
จะพาเข้าไป บ้านแมว ต้องค่อยๆระวัง <laughs> น้องจะออก ต้องใช้อุ้ย เข้ามาได้แล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งมากินดิอย่าเพิ่ง มีนี่ฮะ1 2 3 4เอาถูใหญ่เลย4ตัว แล้วก็ นี่นอนสบาย5ตัว6ตัวฮะ7ตัว 7ตัว นะฮะอันนี้ชื่ออะไร ตัวผู้ไม่รู้ทำหมันหรือยังก็จะมีการมาร์กกลิ่นกันหน่อย ถ้ากลับไปเจอตัวผู้ที่บ้านมันไม่ต้อง <laughs> มาพิสูจน์กลิ่นกันอีกรอบแน่นอนเพราะว่าต้องติดแมวตัวอื่นนะฮะ อันนี้ก็จะประเภทว่าพร้อมจู่โจมนะครับพร้อมออกตลอดเวลา มาดูทางนี้ครับ โอ้โหนอนสบายมาก ไม่อยากรบกวนน้องน้องกำลังนอนสบาย อันนี้เป็นคอนโดแมว นี่ก็จะมีเครื่องปรับอากาศนะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำเด็กๆทั้งหลาย ชื่ออะไรอันนี้สีสวย แมวลูกแมวถูใหญ่เลย แมว เอาละครับตอนนี้ยุ่งเลยครับถูใหญ่เลยครับถูเอาบิดเอา อย่ากัดลูก นี่ อ้าว โดนตกแล้วครับ หนึ่งตัวนอนตากเลยฮะ แต่ละเนี่ย
ร้านเดิมเปิดมาปีนี้เข้าปีที่ 6 แล้ว
หกเนาะ
ส่วนโซนใหม่เนี่ยเพิ่งสร้างแต่ว่ายังไม่เสร็จดีครับได้ประมาณยังไม่ถึงเดือน ก็อีกประมาณสัก2-3อาทิตย์ขนมน่าจะฟูมากกว่านี้
อืม
แล้วก็เริ่มรับออเดอร์จริงจังได้มากขึ้นนะ
อืม อืม
เพราะเมื่อก่อนขนมที่ร้านอ่ะลูกน้องสาวจะเป็นคนทำส่งมาให้จากกรุงเทพ
อืม
แต่ทีเนี้ยเขาย้ายมาอยู่จันท์แล้วเราก็สบายแล้วคราวนี้อยากจะกินอะไรอยากจะให้เขา
อืม
create เมนูอะไรเราก็ทำได้ขึ้นมาทันทีอะ
อืม
ขนมที่นี่ก็จะเน้นเป็น homemade 100% เพราะว่าทำเอง
อืม
ครับ
อืม ส่วนกาแฟ
เพื่อให้มัน mix and match กับเครื่องดื่มที่เราทำมาอยู่แล้ว ฉะนั้นรสชาติกับขนมมันต้องไปพร้อมกันได้ เป็น signature ใช่ไหมครับ นอกจากกาแฟก็จะเป็นพวกตระกูลโซดาครับเพราะว่า
อืม
เป็นการหาหัวเชื้อน้ำไซรัปที่เป็นของ original หรือจะเป็นออร์แกนิกมาให้ลูกค้า
อืม
หรือลูกค้าบางคนมีกินเมนูนี้เมนูนี้เอ้ยพี่ถ้ามันรวมกันแล้วจะดีนะเราก็ทำตามให้ลูกค้า
อืม อืม
create ได้เหมือนกัน
โอ
ใช่ใช่คล้ายๆว่าพอมากันจนคุ้นเคยฮะเราก็จะรู้รสนิยมแล้วว่าเขาชอบอะไร
้ อืมแต่กาแฟก็ยังคง
special เหมือนเดิมฮะใช่
special เหมือนเดิม
เพราะว่า
special ทุกตัวเลยไหมฮะ
ก็ทุกตัวครับที่นี่จริงๆมันโตมาจาก
อืม
specialty ก็คือกาแฟที่มีกลิ่นรสชาติโดยเฉพาะเจาะจงของพื้นที่นั้นๆ
อืม
สายพันธุ์ใดๆ หรือว่าระดับความสูง
อืม
ฉะนั้นเราโตมาแบบนั้น ฉะนั้นที่นี่ก็ยังจะเป็นแบบนั้นอยู่เหมือนเดิมฮะฉะนั้นแม้กระทั่งกาแฟที่เป็น
อืม
house blend ที่ พี่ทาน
อ่า
ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะ blend 3ตัวก็คือไทยบราซิลแล้วก็ลาว เพื่อให้ได้character ของร้าน รสชาติที่เราชอบ
อ๋อ
ฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าแค่กาแฟแล้วมาขาย มันคือกาแฟที่เราชอบแล้วเรานี่คือรสชาติที่เราชอบแล้วเราถึงขาย ถึงจะเป็นตัวที่ไม่เข้มมากแต่ต้องเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นคนกินอาหารรสจัด ทั้งระดับการคั่ว ทั้งสัดส่วน ทั้งสายพันธุ์มี
คั่ว มี
คั่วเองที่นี่คั่วเองทุกตัวครับ
คั่วเองด้วย อ๋อ
พยายามจะเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟหรือเป็นร้านขนมอะยกตัวอย่างง่ายๆครับอย่างบราซิลที่ทุกคนจะเข้าใจเป็นเม็ดนอก
อืม
ถูกต้องครับมันเป็นเม็ดนอกแต่ความเป็นบราซิลอะเขาจะมีความเป็น nutty nutty คือมีความกลิ่นถั่วนิดๆแล้วก็มีความเป็น
อ่ากินถั่วอ่า
dark chocolate ทีนี้จะ
อ่า
dark เข้มมากขนาดไหนก็คือขึ้นอยู่กับการ roasting หรือการคั่วเพื่อให้
อืม
เลือกระดับการความเข้มข้นที่เราชอบ
อืม
เงี้ยอย่างเม็ดไทยมีความเป็น fruity มีความเป็นผลไม้มากกว่าถ้าคั่วเข้มมากขึ้นมันก็จะกลายเป็นคาราเมล
อืม อืม
หรือเข้มมากขึ้นไปอีกเงี้ยเพราะโดยส่วนใหญ่มันจะเป็นคาติมอร์เป็นที่สายพันธุ์ฉะนั้นมันก็จะจบที่ช็อกโกแลตแต่เป็นช็อกโกแลตประเภทไหนเหมือนกันนะ
อ่าใช่ใช่ใช่ อืม
ฉะนั้นมันสนุกอะที่นี่ที่เลือก special ไม่ใช่เพราะว่าเราอยากพิเศษ แต่เราเลือกเพราะเขามีความพิเศษของตัวเอง แล้วเราสนุกกับการที่create เขาขึ้นมาให้ลูกค้าได้ลิ้มลอง
อืม
เราทำกาแฟพิเศษ ไม่ใช่ว่าพิเศษเพื่อราคาสูง แต่เราทำกาแฟพิเศษเพื่อให้ลูกค้าได้รู้จักตัวตนที่แท้ของกาแฟนั้นๆ
ได้ดูกัน อ่า
แล้วส่วนตัวเป็นคนขี้เบื่อ ที
อ๋อ่
ทำได้ร้านเกือบ6 ปี เพราะกาแฟที่มันพิเศษในตัวของเขาเอง
มีเรื่อย